ในร้านเนี่ยเราเจออะไรที่แบบแปลกที่สุด เป็นไงบ้าง อยู่กันกี่คน
อยู่กันสองคนค่ะ
กล้อง
ค่ะ
กล้องไม้ไป
ค่ะ
ขายดีไหม
ขายดีค่ะสะพายไปไหนก็เท่
กล้องไม้นะทุกคน ฮะ
สะพายไปไหนก็เท่ค่ะ
สบายน้องบอกสะพายไปไหนก็เท่เออดูดิ เท่จริงเปล่ากล่องเท่าไหร่อ่ะ
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะมีสามสีนะคะ
สามสีเหรอสีไหนขายดีสุด
เอ่อจะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็สีชมพูค่ะ
สีชมพูเขาบอกว่าสะพายไปไหนก็เท่ ลองดู ขายอย่างนี้ปะเนี่ย เวลาบอกลูกค้า
ขายจริงหนูหนูขายจริง
ขายจริง
ใช่หนูพูดแบบนี้จริง
บอกว่าอะไร บอกว่าสะพายไปไหนก็เท่
พี่คะสะพายไปไหนก็เท่พี่พี่สะพายได้กี่แบบสะพายได้กี่แบบพี่วิน
สะพายได้กี่แบบ
สะพายได้กี่แบบพี่ลองพี่ลอง
สะพายได้กี่แบบใช่ไหม
สะพายได้แบบไหนบ้าง
เท่ไหมทุกคน
แบบไหนอีก
นี้
สไตล์วินวิน
ลูกค้าพอลูกค้าบอกได้ยินว่าสะพายไปไหนก็เท่ซื้อเลย
แต่หนูว่ามันขึ้นอยู่ที่เราขายเราเชียร์ด้วยนะ
เนี่ยเท่ เดี๋ยวซื้อไปสักใบหนึ่งเพราะว่าอยากเท่ เมื่อกี้นะคะก็ถ้าวินเดินเข้ามาในร้านนะหรือมาตรวจงานนะก็จะ เอ่อ คุยเล่นคือการคุยเล่นเนี่ยมันไม่ใช่คุยแบบเปล่าๆปี้ๆนะมันไม่คุยเรื่อยเปื่อยเราก็จะคุยว่าขายเป็นยังไงบ้างอันนี้เพราะว่ามันเป็น product กระเป๋าเนี่ยเป็น product ใหม่ออกมาเมนูใหม่เป็นไงบ้างลูกค้ามาซื้อ ของแล้วที่ผ่านมาเจอปัญหาอะไรบ้าง เพราะว่าพนักงานในร้านเนี่ยวินจะให้ทำ role play เวลาเจอปัญหาปุ๊บ role play เวลาเด็กติดติดปัญหามันจะได้ มีคำตอบตอบได้เลยนะ ก็เราก็จะคุยเล่นแบบนี้เพื่อให้เกิดการ relax เพื่อให้เกิดความคุ้นเคยคุ้นชิน เราเป็นเหมือนทีมเดียวกัน ป้าปางทำงานพี่มากี่กี่เดือนละ
ประมาณประมาณเจ็ดปีแล้วค่ะ
กี่ปีละ ป้าปางเขาเป็นผู้จัดการร้านของวินนะคะอยู่กับวินมาเจ็ดปีแล้วนะคะ
ว้าว
อะไรที่ทำให้เราอยู่ได้นาน
เออ
ตอบดีๆนะ
ก็เจ้านายใจดีด้วยระบบบริษัทเพื่อนร่วมงานการจัดการระบบบริษัทอะไรพวกเนี้ยอ่ะมันก็มีผล
อ่ะเหรอ เอออ่ะและที่เราทำงานมาอะไรที่ ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันมันมันแปลกแล้วมันหรือมันจัดการยาก